สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับไขข้อข้องใจนะครับถามตอบคำถามเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาทนะครับ คำถามยอดฮิตมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ คำถามที่หนึ่งนะครับกรณีได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลของบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนั้น ต้องทำอย่างไรนะครับคำตอบมีอยู่ว่านะครับสามารถลงทะเบียนได้ใหม่นะครับโดยระบุข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ คำถามต่อไปนะครับสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของบุคคลอื่นได้หรือไม่นะครับกรณีที่ไม่มีโทรศัพท์ส่วนตัวนะครับคำตอบก็คือสามารถใช้โทรศัพท์ของบุคคลใกล้ชิดนะครับมาลงทะเบียนได้นะครับโดยหนึ่งหมายเลขนะครับสามารถใช้ลงทะเบียนได้ถึงห้าคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ดีทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่มีมือถือส่วนตัวนะครับผมได้ถึงห้าคนเลยทีเดียว คำถามต่อไปนะครับหากระบุหมายเลขบัญชีผิดนะครับจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับคำตอบมีอยู่ว่า หากได้รับสิทธิ์นะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการโอนเงินไม่สำเร็จนะครับโดยผู้ลงทะเบียนนะครับสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้นะครับเพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไปนะครับซึ่งนี้ก็ต้องผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วเท่านั้นนะครับผม คำถามต่อไปนะครับหากต้องการทราบว่าการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ คำตอบคือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการนะครับได้นะครับผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จนะครับจะระบุข้อความสองรูปแบบนั้นก็คือถ้าเป็นระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับจะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลของการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับโปรดรอการแจ้งยืนยันผลนะครับตาม เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับกรณีโทรศัพท์บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือนะครับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับตอนตอบกลับกรณีลงทะเบียนข้อมูลประชาชนไม่ถูกต้องนะครับกรณีนี้นะครับสามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับซึ่งเราก็ได้ตอบไปแล้วนะครับผม หรือสามารถสอบถาม call center ได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ นะครับ กรณีเลือกรหัสไปรษณีย์แล้วแต่ไม่มีตำบลนะครับ ให้เลือกนะครับต้องทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ สามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งนะครับหนึ่งเมษายน หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับซึ่งที่ผมเจอมานะครับการแก้ไขปัญหาก็คือต้องลบรหัสไปรษณีย์ก่อนนะครับแล้วกรอกใหม่นะครับตำบลก็จะขึ้นมานะครับเหมือนกับการ refresh หรือว่าการพยายามลงอีกครั้งนะครับนั่นก็คือกรอกใหม่อีกครั้งนะครับ คำถามต่อไปนะครับหากเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าหรือสี่สิบนะครับสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับคำตอบไปดูกันเลยครับ คำตอบคือสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะครับยินดีด้วยนะครับ คำถามต่อไปนะครับหากลงทะเบียนสำเร็จนะครับแต่ทราบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับจะขอแก้ไขหรือยกเลิกแล้วลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่นั้น ไปดูกันเลยครับ ผู้ลงทะเบียนนะครับที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ จะมีเฉพาะกรณีนะครับ ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้นนะครับ ซึ่งประชาชนนะครับสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้นะครับ แต่ถ้าหากข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อย และก็การเข้าสู่กระบวนการ พิจารณาคุณสมบัติแล้วนะครับ จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้นะครับ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้นะครับผม ซึ่งก็ต้องลงทะเบียนให้ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ คำถามต่อไปนะครับ กรณีประกอบอาชีพขับรถสาธารณะ และมีใบขับขี่ประเภทสอง สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่นั้นนะครับ คำตอบมีอยู่ว่านะครับ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะครับ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการนะครับ คำถามถัดไปนะครับ กรณีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่นั้นนะครับ คำตอบคือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะครับ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการเช่นเดียวกันนะครับ คำถามถัดไปนะครับ กรณีหน้าจอแสดงข้อความว่าดำเนินการไม่สำเร็จ หมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้ถูกลงทะเบียนแล้ว ถือว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วหรือไม่นะครับ ซึ่งก็จะเกิดจากการลงทะเบียนซ้ำนะครับ คำตอบก็คือนะครับ กรณีกรอกข้อมูลประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ จะรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับเบอร์โทรศัพท์ให้รู้ไว้ ท่านสามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ กรณีไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับนะครับ และเมื่อลงทะเบียนใหม่นะครับ พบข้อความดังกล่าว นั่นหมายความว่าถ้าลงทะเบียนสำเร็จ กรุณารอผลการพิจารณาแจ้งกลับทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ นั่นหมายความว่าทางระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังรอพิจารณาอยู่นะครับผม ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับถามตอบมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมนะครับ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ